สวัสดีครับ ผมโอบ้านน้ำอิงออโต้สปานะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Honda HRV คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยวิ่งมาจากอำเภอเมืองจังหวัดประจวบเลือกใช้บริการกับเราทั้งหมด สาม โปรแกรม โปรแกรมแรกเนี่ยก็จะเป็นเคลือบกราฟีนตัวรองท็อปพร้อมขัดปรับผิวส้มนะครับ ก็จะมีการเตรียมผิวแบบ Mirror Finish หรือขัดแบบผิวส้ม หรือให้เงาแบบกระจกก่อนแล้วค่อยเคลือบนั่นเอง ของเราเนี่ยพอเคลือบเนี่ยเราก็จะมีการทาให้ทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับ แล้วก็พ่นให้อีกหนึ่งชั้น หลังจากเคลือบเสร็จเนี่ยเราก็จะอบอินฟราเรดให้เพื่อให้น้ำยาเซตตัวสำหรับคันนี้นะครับ นอกจากจะเคลือบกราฟีนแล้วเนี่ยลูกค้าซื้อเป็นแพ็กเกจดูแลต่อเนื่อง สาม ปีไป ทุกๆ หก เดือนเนี่ยเราก็จะโทรแจ้งลูกค้าให้เอารถเข้ามา recoat การ recoat คือการเคลือบซ้ำทำใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยนะครับว่าในระยะ สาม ปีเต็มที่ลูกค้าซื้อแพ็กเกจไว้กับเรา รถก็จะเงางามแบบนี้ไปตลอดอายุ สาม ปีเต็มเลย รายการที่ สอง ที่มาทำกับเราก็คือพ่นกันสนิมดูแลต่อเนื่อง ห้า ปี คันนี้เนี่ยก็จะมีตัวใยสังเคราะห์ที่ปิดใต้ท้องมานะครับ ก็อันนี้เราก็ถอดให้หมด ล้อเราถอดให้กำจัดสนิมให้ก่อนพ่น แล้วก็หลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยเอาเข้าเช็คระยะฟรีทุกๆ หก เดือนนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายหลุดลอกล่อนหรือเกิดสนิมเพิ่มเนี่ยพ่นเติมน้ำยาให้ฟรีนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับก็จะเป็นการติดฟิล์มใสกันรอยภายในนะครับ ลูกค้าเนี่ยซื้อฟิล์มกันรอยภายในมาติดเองแล้วนะครับ แต่ว่ามีบางส่วนที่ติดไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็ดูแลแล้วติดให้ใหม่นะครับ บริการของเราก็จะมีหลากหลายบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ เรามีทั้งภายนอกภายในนะครับ ติดทั้งเต็มคัน แล้วก็แนวปะทะเราติดได้หมด ในส่วนของพ่นกันสนิม เราก็จะไม่เหมือนใครนะครับ ก็จะเป็นสูตรน้ำเรามีการดูแลรักษาหลังการขายให้นะครับ การพ่น damp เก็บเสียง การพ่น damp เก็บเสียงเนี่ยจะเหมาะสำหรับรถญี่ปุ่นที่ต้องการความเงียบในห้องโดยสารค่อนข้างสูงนะครับ เหมือนรถยุโรปเลย เราเอาเทคโนโลยีรถยุโรปมาทำให้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะฮะก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สาม หรือเข้าไปติดตามผลงานได้ที่เพจบ้านน้ำอิงออโต้สปานะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามก็คือช่อง YouTube ของร้านนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ